สวัสดีค่ะเด็กๆ ในการเรียนออนไลน์กับครูนุชนะคะ ทุกคนสามารถฟังให้จบก่อนแต่ละข้อ แล้วก็กดหยุดวิดีโอเพื่อที่จะเขียนหลังจากนั้นค่อยฟังต่อในข้อต่อไปได้นะคะ ขอให้สนุกแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ
เอาละค่ะ ไปดูโจทย์ปัญหาในหน้าที่ 23 ข้อที่ 1 กันนะคะ ทุกๆเดือนเนี่ย พ่อจะแบ่งเงิน 20% ของเงินเดือนของคือการอะไรคะ คูณเนาะ ครูทดไว้ก่อน เสร็จแล้วพ่อเนี่ยได้เงินเดือนมา 38,500 บาท ถามว่าพ่อจะฝากเงินเดือนละเท่าไหร่ล่ะ ก็คือฝากเดือนละ 20% นะคะ ใช่ไหม เอาเงิน 20% เนี้ยไปฝากธนาคาร เพราะฉะนั้นพ่อจะฝากเงิน 20% ก็คือ 20 ส่วน 100 ของคือคูณของเงินเดือนทั้งหมดก็คือ 38,500 บาท มาดูกันเป็นเท่าไหร่นะคะ แม่ 10 ตัด 0 ตัด 0 0 ตัด 0 เอา 385 ไปคูณกับ 20 ครูนุชแอบทดเลย ครูนุชจะเอามาคูณแค่ 2 ก่อน เดี๋ยวค่อยเติม 0 เนาะ 5 2 10 0 ทด 1 8 2 16 ทด 1 เป็น 17 3 2 6 ทด 1 ได้ 7 770 0 มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะที่ยังไม่ได้ตัด ข้อนี้ก็เลยตอบ 7,700 บาทค่ะ ข้อที่ 2 ค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคมของครอบครัวใบบัว เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วร้อยละ 18 ถ้าเดือนกรกฎามีค่าไฟ 1,350 บาท เดือนสิงหาต้องจ่ายค่าไฟฟ้ากี่บาท เพิ่มขึ้นมา 18% ใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องหาที่เพิ่มขึ้นมาก่อนเนาะ เพิ่มขึ้นมา 18% ก็คือ 18 ส่วน 100 คูณกับ 1,350 มีเลข 0 แม่ 10 ตัด 0 ตัด 0 ลงท้ายด้วย 0 กับ 5 แม่อะไรคะ แม่ 5 ตัด 5 2 10 5 2 10 5 7 35 2 1 2 2 9 18 โอ้โห เหลือใครคะตอนนี้ เหลือ 9 คูณกับ 27 ไปคูณเลย 9 7 63 ใส่ 3 ทด 6 9 2 18 บวก 6 เป็น 24 ข้อนี้เพิ่มมา ค่าไฟเพิ่มมา 243 เขาถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ต้องจ่าย เดือนก่อนนะมัน 1,350 เดือนนี้มันเพิ่มก็คือการบวก เพิ่มขึ้นมาอีก 243 ก็จะกลายเป็น 1,593 บาทค่ะ วันนี้ราคายางแผ่นรมควันเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 5% ราคาขึ้นมา 5% นะ ของจริงไม่รู้ขึ้นหรือยังนะ <laughs> ถ้าเมื่อวานยางแผ่นรมควันราคากิโลกรัมละ 40 เมื่อวาน 40 วันนี้ขึ้นมา 5% ใช่ไหมคะ แสดงว่าอะไรคะ ถ้าจาก 100 เนี่ย เพิ่มไป 5% ก็คือเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 105 ถูกไหม เพราะฉะนั้นครูจะเอา 105 นี่แหละมาคิดเลย มาเลยค่ะ จัดการก็คือ วันนี้ ยาง แผ่น รมควัน ราคาเท่าไหร่ ก็คือ 105 จาก 100 ไปคูณกับ 40 บาท แม่ 10 ตัด 0 ตัด 0 เอา 5 ตัด 5 2 10 5 1 5 5 2 10 2 ตัด 2 1 2 2 2 4 เหลือ 21 คูณ 2 ก็ได้เป็น 42 บาทค่ะ เดือนนี้ บริษัทสิริทรัพย์มียอดขายสินค้าลดลงนะคะ ลดลงร้อยละ 28 แปลว่าอะไร ถ้าปกติขาย 100 บาท ลดลงไปเท่าไหร่คะ ลดลง 28 ก็จะเหลือ 72 บาทใช่ไหมเราตีความ ต่อมาเดือนที่แล้วมียอดขาย 34,900 บาท ถามว่าเดือนนี้จะมียอดเท่าไหร่ คือเดือนนี้ยอดมันลดลงใช่ไหมคะ เหลือ 72 จาก 100 ไปคูณกับ 3,490 เปอร์เซ็นต์เทียบกับร้อย 0 ตัด 0 0 ตัด 0 เหลือใครคะ เหลือ 72 คูณกับ 349 อ้าว ไปเลย คูณเลขกันนะคะ 72 ไปคูณกับ 349 จะได้คำตอบเท่ากับ 25,128 ชิ้นค่ะ